คุณผู้ชมครับประเทศไทยของเรายังมีเด็กผู้พิการทางสายตาที่ขาดโอกาสทางการเรียนรู้จากหนังสืออักษรเบรลล์ไปจำนวนมากนะครับด้วยข้อจำกัดของราคาเครื่องพิมพ์ที่ค่อนข้างสูงทำให้ในแต่ละภาคการศึกษานั้นเด็กนักเรียนผู้พิการทางสายตาเหล่านี้จึงไม่มีหนังสือที่ใช้อ่านอย่างเพียงพอครับ วันนี้ทีมงานจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สอง ของเราจึงต้องลงพื้นที่เพื่อสำรวจปัญหาและความต้องการหนังสืออักษรเบรลล์ของเด็กนักเรียนเหล่านี้ที่จังหวัดเพชรบุรีกันครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สอง
อยากเล่นกีตาร์ครับ แต่หนังสือเบรลล์ที่เกี่ยวกับคอร์ดกีตาร์หายากเหลือเกินครับ
หนังสือที่ผมอยากอ่านมีชื่อว่ายุทธภพออนไลน์ครับ ซึ่งถ้าผมได้อ่านผมจะต่อยอดความฝันผมได้อีกเยอะเลยครับ
ถ้าผมได้อ่านหนังสือกฎหมายเยอะๆผมจะดีใจมากขึ้นเลยครับ
ผมชอบคอมพิวเตอร์ครับ และหนังสือที่ผมอยากอ่านในตอนนี้ก็คือ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ
นี่คือเสียงสะท้อนส่วนหนึ่งของน้องๆที่ยังขาดโอกาสทางการศึกษาเพราะขาดแคลนหนังสืออักษรเบรลล์ทีมงานจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สอง ขอลงพื้นที่เพื่อสำรวจปัญหานี้กันครับ
และตอนนี้นะคะหญิงและทีมงานค่ะก็เดินทางมาถึงโรงเรียนธรรมิกวิทยาจังหวัดเพชรบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งที่นี่เป็นสถาบันการเรียนการสอนเพื่อผู้พิการทางสายตาซึ่งที่นี่ค่ะเขาก็มีปัญหาขาดแคลนนะคะเรื่องของหนังสืออักษรเบรลมาอย่างต่อเนื่องเลยละค่ะสาเหตุจะเป็นอย่างไรหญิงว่าไปติดตามพร้อมๆกับหญิงเลยนะคะ
โรงเรียนธรรมิกวิทยา จังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้ เน้นส่งเสริมการเรียนรู้ด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียนตาบอดเพื่อให้ได้มีความรู้สามารถไปศึกษาต่อในโรงเรียนปกติและสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนปกติได้เมื่อเติบโตขึ้น น้องเจและน้องเดียวคือหนึ่งในนักเรียนตาบอดจากโรงเรียนธรรมิกวิทยาที่ไปเรียนร่วมกับนักเรียนปกติในสังกัดกระทรวงศึกษาได้แล้วแต่ในข้อจำกัดของเรื่องหนังสือเบรลไม่เพียงพอ ทำให้พวกเขาไม่สามารถเรียนทันเพื่อนร่วมห้องได้ในบางวิชา
สื่อทางอักษรเบรลเราก็ไม่ค่อยมีวิชาที่เราเรียนอยู่ครับบางทีก็กังวลว่าเราจะเรียนไม่ทัน
กังวลค่ะ เพราะว่า เราเวลาจะสอบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่มีหนังสือที่จะอ่านเหมือนเพื่อนค่ะก็ต้องจดเลคเชอร์ในห้องอะค่ะ
สิ่งที่เราจะช่วยเขาได้ก็จะเป็นการบ้านพวกรายงานอะไรเงี้ยที่อาจารย์เขาอยากให้เด็กจะต้องส่งงานสองแบบแบบเบลอีกอย่างก็คือการเขียนตาดีเหมือนเป็นกุศลนะทำให้เรารู้สึกแบบภูมิใจในสิ่งที่เราทำ
ต้องถามอาจารย์เลยนะคะว่าที่โรงเรียนเนี่ยปัจจุบันมีนักเรียนอยู่ประมาณกี่คนคะ
เจ็ดสิบคนครับ
เออสาเหตุที่ทำให้หนังสือเบรลเนี่ยมันขาดแคลนเพราะอะไรอะคะ
อักษรเบรลไม่มีขาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นเป็นภาระทางโรงเรียนหรือหน่วยงานที่จะต้องผลิตเอง ซึ่งอุปกรณ์ในการผลิตก็คือเครื่องปริ้นอักษรเบรล
ค่ะ
จัดซื้อมาจากต่างประเทศ
เครื่องหนึ่ง
ราคาสูงมาก
กี่บาทแล้วคะ
อย่างที่เราใช้อยู่นี่ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทต่อเครื่องนะ
อุปกรณ์ช่วยเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์ ระบบเสียง สิ่งเหล่านั้นสามารถอำนวยความสะดวก แล้วก็เอื้อในส่วนของระยะเวลาที่ลดลง แต่หนังสือเบรลล์การเขียนและการอ่านยังคงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการฝึกฝน
โรงเรียนธรรมิกวิทยาที่นี่ นอกจากจะเป็นโรงเรียนเพื่อนักเรียนตาบอดแล้ว ห้องสมุดที่นี่ยังเปิดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนเพื่อคนตาบอดที่อยู่ในชุมชนใกล้เคียงได้เข้ามาศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมแน่นอนว่าถ้าเรามีการเพิ่มจำนวนของหนังสืออักษรเบรลให้กับโรงเรียนแห่งนี้ก็จะเป็นประโยชน์ไม่ใช่แค่เพียงนักเรียนในโรงเรียนเท่านั้นครับ ทันทีที่ทีมงานรวบรวมปัญหาและข้อจำกัดต่างๆของนักเรียนผู้พิการทางสายตาเหล่านี้ นวัตกรรมเครื่องปริ้น Bumble Braille ที่คิดค้นและผลิตโดยฝีมือของคนไทยจากทีมงานนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพน่าจะเป็นนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มจำนวนหนังสืออักษรเบรลได้ที่สำคัญสามารถใช้งานได้ง่ายสะดวกและรวดเร็วครับ
วิธีการทำงานของมันเป็นยังไงอะคะ
ก็โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเหมือนเครื่องปริ้นธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละที่ว่าเรามีเครื่องปริ้นมีซอฟต์แวร์มีฮาร์ดแวร์ค่ะแค่เรามีข้อมูลใส่เข้าไป
ถ้าเกิดสมมติว่าคิดเป็นต้นทุนแล้วตกเครื่องหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ
หลักหมื่นค่ะ
ด้วยความสามารถของเครื่องพิมพ์อักษรเบรลตัวนี้ จะสามารถเพิ่มจำนวนหนังสืออักษรเบรลในโรงเรียนให้เพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนที่โรงเรียนธรรมิกวิทยาจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้และสัปดาห์หน้าเราจะรวบรวมกระดาษจากทางบ้านมาพิมพ์หนังสืออักษรเบรลให้น้องๆที่โรงเรียนและต่อยอดด้วยการถ่ายทอดนวัตกรรมให้กับตัวแทนโรงเรียนสอนคนตาบอดจากภาคอีสานและภาคเหนือเพื่อให้โอกาสทางการศึกษาได้กระจายทั่วทุกพื้นที่ครับ
การช่วยเหลือนะคะและแบ่งปันให้กับผู้ที่ขาดโอกาสจะนำพามาซึ่งความสุขของคนในสังคมค่ะ สัปดาห์หน้ามาร่วมการพิสูจน์ผลลัพธ์ของการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับน้องๆในโรงเรียนนี้ด้วยกันนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะอิ่มเอมและอบอวลไปด้วยรอยยิ้มและความสุขขนาดไหนค่ะ
การให้ทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น
หากคุณผู้ชมมีใจรักด้านจิตอาสาทางรายการเรื่องจริงผ่านจอกำลังเปิดรับสมัครจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมกับโครงการโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี สอง โดยสามารถดูรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเรียลทีวี ดอท คอม ครับ